6 ลักษณะไก่เก่งที่มีลักษณะเก่งตั้งแต่ตอนเล็ก มีอะไรไปดูกันครับ นะครับสำหรับลักษณะของไก่นะครับที่เก่งตั้งแต่ตอนเล็กนะครับ เราสามารถที่จะสังเกตได้นะครับ เพราะว่าในตัวของเราเองแล้วนะครับ เราเป็นคนที่เพาะนะครับเพาะไก่อยู่แล้วนะครับ เราก็สังเกตว่าไก่ของเราจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งผมนะครับจะมีอยู่ 6 ลักษณะ ที่จะดูว่าไก่ของเรานั้นจะเก่งตั้งแต่ยังเล็กนะครับ อย่างแรกก็คือในส่วนของลูกไก่ที่ชอบแตกฝูงนะครับคำว่าลูกไก่ที่ชอบแตกฝูงก็คือลูกไก่ที่ไม่ค่อยอยู่กับฝูงเลยนะครับ ก็คือ เวลาแม่ของเขาเนี่ยพาไปหาคุ้ยเขี่ยนะครับ หากินอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมักแยกออกจาก ฝูงนะครับ ไปหากินห่างจากกลุ่มของมัน หรือว่าห่างจากฝูงของมันนะครับ ยิ่งเมื่อเขามีอายุมากขึ้นนะครับ ความห้าวนะครับ หรือความ เข้มแข็งของจิตใจของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยที่จะยอมแพ้ใครนะครับ เขาไปแบบ ไปตัวเดียวเลยนะครับ ไม่ยอมแพ้ใครนะครับ ถือว่าเป็นลักษณะของ ลูกไก่นะครับที่มีจิตใจที่เข้มแข็งนั่นเองนะครับ โอกาสที่จะเก่งนะครับก็มีอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้คือสิ่งแรกก็คือลูกไก่ที่ชอบแตกฝูงนั่นเองครับ ลักษณะที่2คือลูกไก่ที่ชอบมีการต่อสู้กันนะครับเขาเรียกว่าสู้กันแบบหย่าแม่นะครับ ก็จะมีไก่ที่ลักษณะอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ก็จะเริ่มนะครับมีการ สู้กันนะครับ มีการ ต่อสู้ในฝูงกันนะครับ เพื่อที่จะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นจ่าฝูงนะครับ นะตัวไหนที่เป็นจ่าฝูงนะครับ ตัวนั้นก็ถือว่าเป็นไก่ที่มีลักษณะที่จะเก่งตั้งแต่ยังเล็กเลยนะครับ คนที่เพาะนะครับก็ลองสังเกตนะครับ ดูให้ดีว่าลักษณะของ ไก่นะครับ ลักษณะที่2เนี่ย มันเป็นจริงหรือไม่นะครับ ตัวไหนที่เป็นตัวที่คุมฝูงนะครับ โอกาสที่เก่งนะครับ มีแน่นอนนะครับ และก็ลักษณะที่3ก็คือลูกไก่ที่มักจะสู้ไก่ ที่ตัวใหญ่กว่านะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราเอาอาหารนะครับให้ไก่กินนะครับ ไก่นะครับ ลักษณะนี้ จะไปแย่งอาหารนะครับกับรุ่นพี่แล้วก็มีการต่อสู้กันกับรุ่นพี่ นะลักษณะนี้ ก็ถือว่าเป็นไก่ที่มีลักษณะ ที่เก่งตั้งแต่เล็กนะครับ คือไม่ยอมใครพูดง่ายๆคือไม่ยอมใครนะครับ เห็น รุ่นพี่ตัวใหญ่กว่านะครับ ก็ยังมีการสู้นะครับนะไม่ยอมถือว่าเป็นไก่ที่มีจิตใจเข้มแข็งนะครับ เราก็สามารถที่จะสังเกตได้นะครับ ตอนที่เราเอาอาหารนะครับไปให้ไก่ นะลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นไก่ที่มีลักษณะ เก่งตั้งแต่เล็กเหมือนกัน ไก่ที่มีลักษณะต่อไปนะครับ ที่เก่งตั้งแต่เล็กก็คือจะเป็นลูกไก่ที่เวลาเราจับนะครับ จะมักดิ้นนะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะครับ ถือว่า บ้านเราก็เรียกว่าเป็นไก่ที่ภาษาเขาเรียกว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่าแพงคิงนะครับ ก็คือไม่ค่อยยอมให้จับ ไม่ยอมให้ค่อยให้จับ ถ้าเวลาเราจับเนี่ยก็มักดิ้นมัก จิกเรานะครับไม่ยอมให้จับเลยนะครับ ลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นไก่ที่ มีโอกาสที่จะเก่งตั้งแต่ เล็กนะครับ ลักษณะต่อไปก็คือไก่ที่ อายุประมาณ 3 4 5 เดือนเนี่ยเขาเริ่ม หัดขันนะครับ หรือเขาเรียกว่าขันตั้งแต่ยังเล็กนะครับ ถือว่าเป็นไก่ ที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง หรือบ้านเราเรียกว่าไก่แก่แดด นะครับ เป็นไก่แก่แดด นะถือว่าเขาเรียกว่าเป็นไก่ที่จิตใจเกินตัว ห้าวตั้งแต่ยังเล็กนะครับ เราก็สังเกตได้นะครับว่า ไก่ที่เป็นลักษณะเนี้ย มันก็สามารถที่จะเก่งตั้งแต่เล็ก แล้วก็ลักษณะสุดท้ายนะครับ จากที่ผมได้ ทดลองมานะครับก็คือลักษณะของไก่ที่เป็นไก่ลูกโทน นะครับ เกิดมานะครับแค่ตัวเดียวนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือเป็นไก่ที่ เก่งนะครับ จากที่ผมได้ทำการทดลองหรือพิสูจน์มาแล้วนะครับ นะ ก็ให้พี่ๆ FC นะครับสามารถไปทดลองหรือพิสูจน์นะครับ ดูกับตัวเองได้ว่าลักษณะที่พูดมาทั้งหมดนะ มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับ แต่ว่า จากที่ผมได้ทดลองหรือพิสูจน์มานะครับ ก็ถือว่าเป็นจริงนะครับ ได้ตามที่ ได้เล่าขานนะครับกันมานะครับ ก็ ใครที่มีลักษณะต่างๆนะครับ ที่แตกต่างไปจาก 6 อย่างนี้นะครับ ก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้ พูดคุยกันได้นะครับ ผมก็เชื่อว่าพี่ๆทุกคนนะครับที่ทำการเพาะไก่นะครับ ก็อยากให้ไก่ตัวเองนั้นเก่งนะครับ นะสำหรับ EP นี้ผมก็ฝากไว้เป็นเท่านี้นะครับ EP หน้ามีอะไรนั้นอย่าลืมไปติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ